เฮีย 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 แหมแหมบังอาจโอ้ อะไรกัน เอาดิ ฮึบ ถอยป่ะถอยป่ะ ให้โอกาสถอย ให้โอกาสถอย ถอยป่ะ ให้โอกาสถอย ถอยป่ะ แอม สวัสดีครับนะครับผมวันนี้กับผม Killbit เอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม RoV รู้สึกเหมือนลืมกด แต่ก็ช่างมันเพราะมันไม่ได้นับรวมกันอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม RoV กันอย่างที่เราบอกกันแล้วที่เราจะมาเล่น skin Kirito นะฮะ นะฮะ เราจะมาดูเซต item ที่ผมจะออกกันในคลิปนี้นะฮะ เซต item ที่ผมจะออกคือตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งว่า มันกึ่ง work กับไม่ work นะฮะ คือถ้าเกิดก็ work ถ้าไม่เกิด มันก็ขึ้นอยู่กับเกิดกับไม่เกิดก็แค่นั้นเอง เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มา เอ้ย ผิดตัว ผมรู้สึกเหมือนซื้อ skin ไม่คุ้มเลย แม่งซื้อ skin Kirito อันแรกแล้วก็มาซื้อ แม่งโคตรแพงเลยเอาจริง รวมสอง skin นี้ก็ แตกหมื่นแล้วเอาจริง คัส support เฮ้ย support ได้ MVP มากกว่านะ มีอัตราได้ MVP เยอะมากเลยนะ support อ่ะ เล่นเถอะเล่นเถอะหนึ่งในโอ้โหเจมเฮ้ยผมว่า โอ้โห น่าจะเล่น sup ละ เออเออ ว้าวว้าวว้าวไอ้ละ ไอ้ละมาละละละปั๊บ test เสียง test เสียง เออเออเอออย่าอย่าโอ๊ย แม่งก็จะ test เสียงแล้วไม่จะทำให้เสียงตัวเองพังวะเนี่ย ก็น่าจะ work น่าจะค่อนข้าง work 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 the luck ชื่อแต่ละคนทำไมมันน่ารักกันจัง โอเคครับ เราจะมา เริ่มกันนะ อย่างแรกที่ผมจะเล่นนะฮะ ผมมีโอกาสที่จะเจอทารา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะออกโจมตีเร็ว เพื่อที่จะ มาดูความแรงของมันกัน แน่นอนว่า ต้องเป็นทารา ยังไงก็ทารา ยังไงน่าจะไม่มีคนมาเสริมนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่เลน ป่าฝั่งนู้นน่าจะเริ่มแต่เลนนี้ไปเลนนู้นนะฮะถ้า แต่ว่ามันมีมานาปะไอตัวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ขอหน่อยขอ ผมชอบติดอะมาตะกี้มี อ้าย โดนเติม มา สึกกว่าป่ะแต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ลืมคิดไปเลยว่ามันจะมีคนเติม เล่นประเภท เล่นแบบนี้แม่งเสี่ยงโคตรเสี่ยงเลยเกิดมาเสี่ยงชัดๆก็ถ้าเราไม่ได้ first blood ฝั่งนู้นก็ได้แค่นั้นเอง ผมไม่ต้องการผมต้องการเพียงแค่หล่อน โอเคหล่อนใช้ skill ไปแล้วตาที่แล้วทำอะไรไว้ ตาที่แล้วทำอะไรไว้แหม เขามันกล้าเข้าอย่างนี้ได้ไงวะมันยังไม่มีใครเลยนี่ เฮ้ย เอาดิ ขอคืนตา เยี่ยม ได้ถือว่าได้คิว แม่ง skill กลับบ้านผมขอตินิดนึงแม่งต้นไม้แม่งมาบังอะไรก็ไม่รู้มันไม่สมควรมันเป็นอย่างนี้เว้ยเฮ้ยเสียเงินมาเพื่อที่จะดูต้นไม้กลับบ้านเหรอ โอเคอันต่อไปผมจะมาแทนไอ้รองเท้าลดสถานะนะฮะซึ่งว่า ทีมนู้นก็ค่อนข้างมีลดสถานะ มี stun มี slow ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็เลยออกมา ไม่รู้ แต่ผมได้ ulti แล้วผมได้ซ่าแล้ว ผมจะซ่า ผมจะจ้า ผมจะกินไก่ผมจะกินไก่ทอดผมชอบกินผมจะไปกิน KFC ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวเล้งพูดอะไรวันเนี้ย โอเคครับ จังหวะนี้ Attack แอดไอ้ไปจับเพื่อนทำไม ฮะ เสียของฟรีอีกไม่เป็นไรครับ พอดีว่าป้อมมันไม่มีทางแตกหรอกครับมันไม่ใช่5 นาทีอะครับ พวกเรา เอ๋ ใครมันตบอยู่ในป่าเมื่อกี้วะ โอเค ถือว่า เราได้เกินคิวตัวเองแล้วถือว่าสวยจังหวะนี้ อ๋อผมบินแล้วนี่หว่าไม่น่ามีน้ำแข็ง เฮ้ยป้อมโอ้โหทำไมโจมตีแรงจัง โอ้โอ้มันมี2ตัวนี่หว่า โอ้หนีหนีหนี โอ้ โอ้ โอ้ปุ๊บ กล้าเข้า ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค ได้อยู่ แม่ง มองไม่เห็น ไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่ได้ดู ของด้วยโอเคโอ้โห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  โหดมากโหดมาก ทำไมทีมเราโหดอย่างนี้ เดี๋ยวไม่ได้โชว์เทปเอาโอเคตอนนี้ น่าจะอีก wave หนึ่ง ผมจะรออีก wave หนึ่งได้หรือเปล่าวะ แต่ว่าเลือดมันก็ไม่พอที่จะจบป้อมด้วย skill ผมพอนะแต่ว่าผมไม่มั่นใจอ่ะ เก็บฮิว ไม่เสี่ยงไม่รู้โอเคครับแม่ง ฮึบ มาดิ ไม่มาโอเค ไหนถ้ามาเดี๋ยวจะเปิดติสู้สักหน่อย ถือว่า เราไปตายเหมือนเราไปตายฟรีเมื่อกี้แต่ว่าเราก็ได้คืนมา คิวเดียว ผมไม่เห็นซับเพราะว่าผมไม่เห็นแอ็กซิสผมเพราะว่า หน้าจอการอัดแม่งบัง ทำไมไม่ต้องบังทางด้านขวาเป๊ะพอดีด้วยแล้วไม่ได้ setting เลยนะโคตรแย่แล้วก็หลุดด้วยนะ อวตารหลุดเจ๋ง โอเคป้อมแตก แหมเฮีย เฮีย เฮีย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  แหมแหมบังอาจโอ้ อะไรกัน เอาดิ ฮึบ ถอยป่ะถอยป่ะ ให้โอกาสถอย ให้โอกาสถอยถอยป่ะ ให้โอกาสถอย เอ้ย เอ้ย จังหวะดีนะเมื่อกี้อ่ะ อ๋อดีจ้ะ แหมเอ๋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  ทำอะไรไปเมื่อกี้วะ เออปลอมอีกแล้วเหรอ แหมเมื่อกี้แบบ ถ้าเป็นในคอมอะเอ้ยถ้าเป็นในโทรศัพท์อะตบได้ไปแล้วในคอมแม่งล็อกเฉยๆเมื่อกี้อะ แถมันเรียกว่าแถปะวะ โอเค รู้งาน แต่ว่า รีบจบโอเคครับ ต้องกลับบ้านก่อน skill พอไม่พอเพราะว่าไอ้พวกนู้นมันก็เล่นจัดอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งเอาโหเกือบตะกี้เดิน แต่มันไม่ค่อย stick กันซะด้วยนะครับมัน stick น้อยมากเลย โหโอ้โหโอ้โหเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเนี่ย ไม่อยู่นอกชายเลน แต่ว่า เราเอาไอ้นั่นดีกว่าโอเคเราได้ของที่ปกติเขาใช้กันละ แต่ว่าหลังจากนี้นะฮะ มันจะเป็นผลเปลี่ยนนะฮะ มันก็ไม่เชิงว่าเกิดนะฮะแต่มันก็ไม่เชิงว่าเน่า ตาเนี้ยนะ โอเค มันเข้าแล้วเราก็ต้องเข้า ฮึบ ฮึบโอ้โหไม่ตาย แม่งกดอันติ แหมเชื่อว่าฉันจะไปทางนั้นเหรอ ไม่ ถอยก่อน ถอย อันติเข้าไม่ได้วะ แต่ทาร่าเสียอันติไปแล้วทาร่าอันติน่าจะ40นาที40นาทีมั้งเอ้ย40วิ ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โห โอเคครับผมต้องรีบไปสมทบกับเพื่อนด่วน เพราะว่าตอนนี้มัน stick กันละเมื่อกี้เพิ่งพูดหยกๆว่ามันไม่ stick กันมันไม่ค่อย stick ไอ้ให้มันมา stick กันเฉยเลย โอเค แต่ว่า work แหม ตาที่แล้วฉันเอาแกะไม่ได้ฉันเอาแกะตานี้ก็ได้ นี่แน่ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะขอหน่อย มันก่อนติโอเคมาแกก็ได้ แกก็ได้ ถ้าไม่ได้ช่วยนี่งอนนะเนี่ย แหมเมื่อกี้เขาแม่งอันติโคตรโหดเลย จูบุ อะคริติกาตัวอะไรวะ มันอ๋อตัวนี้เหรอตอนนี้มันชื่องูงี้ What the fuck is cat is dog โอเคครับผมเดี๋ยวเคลียร์คลิปเดี๋ยวไปนะจ๊ะ ระวังกลาง เมื่อกี้ carry มันไม่ได้อยู่ผมก็เลยสบาย carry ฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้มันแรงมากเลย โอเค ทาร่ามันจะใช้ ulti ไปแล้วแต่ว่ามันก็ใช้อีกได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้ของผมยังไม่ได้มาไงผมต้องการ Frost Cape ก่อนโอ้โห ฮึบ กดมากดดิกดมันไม่กดวะที่ปุ่มกดอยู่ได้ยินเสียงคลิกไหม ผมน่าจะได้โดดได้เลยเอาเลยสบายสบาย ชิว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  ชิวชิว ชิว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  จะเล่นแท้งสายใหม่แต่ถ้าไม่เกิดก็จบปะครับ ผมว่าผมเข้าไฟผม work ว่ะ ผมต้องการอีก900ผมต้องการอีก300ฮึบ ฮึบ เอ้ย โอ้มาช้าอ่ะ เออ ตะกี้ตบขี้แตกเลยใช่ไหมตบขี้แตกเลยอ่ะ แต่ตายสี่มันก็ถือว่า ตะกี้ผมพลาดตะกี้ผมไปกด ulti รีบกด ulti ใส่แวนไปก่อน แล้ว เอ้า ฝั่งนู้นยอมแพ้ คิวยังไม่ถึงเลยเนี่ย โอ้ ยอมแพ้ไหมเนี่ยยังไม่ได้ออกของเต็มเลย ตะกี้เห็นป่าวว่ามันแรงขนาดไหนมันแรงมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่แปลกครับที่เรามาจะได้ สมแล้ว อ่ะให้ไปแต่ ถอนได้ไหมเนี่ยวูคองเนี่ย เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะฮะอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ก็ พอดีว่าผมช่วงนี้ผมก็พยายามที่จะเล่นในคอมอยู่นะครับเพราะว่าเพื่อจะได้อัดให้สบายขึ้นเพื่อที่จะ งานเราจะได้ไปลื่นไหลมากขึ้นนะครับแล้วผมก็จะพัฒนาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ผมเป็น VTuber ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะผมพูดว่าไอสัตว์แบบไม่ละอายตาว่าตัวเองเป็น VTuber นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ VTuber นะครับผมแค่อวตารเหมือน VTuber นะครับก็เห็นไหมครับมันขยับได้แค่นี้เองครับ
คุณจะพูดเสียงนี้ทำไมวะเนี่ยโอเคก็บ๊ายบายนะฮะอย่าลืมนอนให้เพียงพอนะฮะ จ้าไหน จะดีดนิ้วทำไมวะเนี่ย